One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทไทยสไปมาแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุดคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะทักทายกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะเติมพลังกายจิตกันให้เต็มที่ค่อยสู้งานสู้กันกันในอาทิตย์ต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะวันนี้อากาศก็กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะใกล้จะบ่ายโมงขึ้นมาแล้วสิบห้าองศาได้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวจะออกจากบ้านกันพาคุณผู้ชายไปเดินไปเหินนิดหนึ่งอาจจะไปสวนอีกทางหนึ่งของเมืองนะคะห่างจากบ้านโตโต้ไปราวสองกิโลเมตรได้ค่ะก็จะเดินทางนู้นกันทีทางนี้กันทีเดินเสร็จอดไม่ได้ก็ต้องแวะร้านไอศครีมนะคะพอเห็นแสงแดดอุ่นๆขึ้นมาหน่อยนะคะคนฮอลแลนด์ร้านไอติมรอบเมืองสี่ร้านห้าร้านเต็มหมดยิ่งวันเสาร์วันนี้คนเยอรมันก็แห่มาเต็มเมืองหมดนะคะเขามากินปลาทอดกันวันนี้มีตลาดนัดใหญ่ใจกลางเมืองลานกลางเมืองค่ะเมื่อเช้าโตโต้ก็รีบไปซื้อของถ้าไปช้าหน่อยหนึ่งสิบเอ็ดโมงหรือว่าเที่ยงคนเต็มหมดร้านปลาร้านผักร้านอะไรต่างๆนะคะส่วนมากโตโต้เองก็จะซื้อวันอังคารด้วยตลาดนัดเล็กมีแค่ครึ่งเดียววันนี้เมืองตะเข็บชายแดนต่างๆเมืองเล็กเมืองอะไรรอบๆเมืองโตโต้นี่ค่ะแถวเยอรมันแถวนี้ก็แห่กันมาหมดเข้าแถวกันบางร้านนะคะร้านขายปลาสดปลาทอดยาวเป็นร้อยคนเขาก็เข้าแถวนะยอมรับฝรั่งเขารอกินอาหารถ้าเขาอยากกินนี่เขาสามารถต่อแถวกันเป็นกิโลเขาก็สามารถรอได้ค่ะร้านไอติมรอบเมืองแต่ละร้านก็เหมือนกันร้านหน้าสถานีรถไฟนะคะยาวสู่ลูกหูลูกตาถ้าวันไหนอากาศอุ่นขึ้นมานะคะเศรษฐกิจทางนี้ก็ถือว่าคึกคักมากนะคะเราเห็นคนมาแล้วว่าตามตลาดนัดตลาดสดแต่ละที่คนแน่นแต่ละร้านเรายัง อิจฉาเขาเลยอยากให้ทางเมืองไทยเราเศรษฐกิจดีเศรษฐกิจคึกคักเหมือนกันค่ะแต่ตลาดนัดบางตลาดนัดทางบ้านเราก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะทางบ้านโตโต้ก็เหมือนกันพ่อค้าแม่ค้าพอได้ขายของขายอะไรกันนะคะเป็นยังไงบ้างทางบ้านเราเมืองไทยสงกรานต์ก็ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะก็ไหลกันไปจาก บางแสนจากอะไรวันนี้ก็วันไหลพัทยาค่ะช่วงเช้าๆก็คุยกับลูกสาวอยู่นะครับเพื่อนโตโต้เองทางพัทยาก็ยังเหลืออยู่สี่ห้าคนที่ยังติดต่อกันลูกสาวนางหนึ่ง ตอนที่โตโต้ไปเมืองไทยนางก็ติดตาม YouTube โตโต้ด้วยนะคะความที่รู้จักกัน เพื่อนจากเพื่อนมาทีหนึ่ง นางก็คุยกับเราช่วงเช้านะคะนางก็บอกว่านางนัดผู้ชายมาเดทช่วงสงกรานต์แต่ตอนนี้ผู้ชายกลับแล้วที่แรกผู้ชาย บอกว่าจะมาสามอาทิตย์แต่ก็มาก่อนสงกรานต์เมื่อกี้ก่อนสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเมษายนนะ ก่อนอาทิตย์หนึ่งก็อยู่ด้วยกันไปนางก็เลยพาผู้ชายไปเที่ยวเกาะนะคะไปเกาะล้านเอ่ยไปเกาะช้างเอ่ยทีนี้ ไม่รู้จะทำยังไงดีก็ติดต่อกันลูกสาวนางนี้ก็เพิ่งสามสิบนิดๆผู้ชายอายุสี่สิบกว่าโตโต้ก็บอกนางตลอดแต่ก่อนนางก็ถามคุณแม่คะหนูอ่ะเขาบอกว่าจะ เดินเรื่องให้หนูมาเมืองนอกเมืองนามาเที่ยวก่อนแบบนั้นแบบนี้รู้จักกันยังไม่นานโตโต้ก็จะย้ำเสมอบอกทุกคนนะคะการหาผัวฝรั่งหาสามีฝรั่งต้องใจเย็นๆต้องให้โอกาสตัวเองลองผิดลองถูก ก็ต้องมีความกล้าความเสี่ยงในตัว ถ้าอยากไอ ได้คนดีคนอะไรก็เรียนรู้กันไปก่อนโตโต้จะบอกว่าให้เขาไปเห็นเมืองไทยก่อนดีกว่าถ้าเธอมาครั้งแรกที่นี่มาเจอปัญหาอะไรเจอผู้ชายไม่ลงไม่ดีไป การที่คนไทยอยู่ที่นี่หรือว่าสถานทูตหรือว่าใครจะช่วยกันบางครั้งมันก็ล่าช้ามันยากเรายังไม่รู้จักเขาดีพอแค่ผ่านโซเชียลมีเดีย แต่นางก็ยังว่าดีได้เปิดกล้องคุยกันเรื่อยๆตอน ที่เริ่มคุยกันก็แทบทุกวันนางว่าเปิดกล้องให้เห็นกันแบบนั้นแบบนี้ โตโต้ก็บอกนะคะว่าลดอีโก้ตัวเองลงตัวเองเคยทำงานแบบไหนอย่าไปพูดใส่เขาฝรั่งฝรั่งก็ค่อยเรียนรู้ไปเพราะเพราะว่าฝรั่ง บางคนอายุสี่สิบกว่านิสัยใจคอก็ก็เท่ายี่สิบ ยี่สิบต้นๆของคนไทยเองนะคะอย่างแฟนโตโต้เองหกสิบกว่ายังนิสัยบางครั้งก็เหมือนเหมือนเด็กอยู่เลยก็ว่าได้นะครับเพราะฝรั่งเขาก็จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทีนี้ผู้ชายไปผู้ชายไปนางก็ไปรับที่สนามบินนะคะพาผู้ชายไปทีแรกเขาว่าจะไปอยู่สามอาทิตย์แต่เขาบอกนางไปไปมามาพออยู่ด้วยกันสองวันสามวันนางก็พาไปเที่ยวเกาะ ไปตรงนู้นตรงนี้เพราะว่าถ้าอยู่แถบพัทยานะคะบางครั้งลูกสาวนางก็กลัวกลัว มีคนแย่งคู่แข่งเรามันจะเยอะคนที่หาผัวฝรั่งมันเยอะมากนางก็เลยพาไปอยู่เกาะล้านสามวันสี่วันแล้วก็พาไปอยู่เกาะช้างอาทิตย์หนึ่ง แต่ไปไปมามาผู้ชายก็ส่งขี้เหนียวก็ว่าได้นะคะรู้ว่าจ่ายเงินเป็นก็ว่าได้นางว่าแต่มันก็พากินพาดื่มพาอะไรทั่วไปอยู่ก็พักผ่อนกันมันก็ชอบอยู่ว่าเมืองไทยสวยนะผู้ชายก็ เคยไปเมืองไทยสองสามครั้งแล้วแต่ไม่มีแฟนนะครับไปแต่กลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรนะคะ ทีนี้ พออยู่กันไปเข้าอยู่ที่เกาะช้าง นานไปผู้ชายก็ พูดออกมาแบบนั้นแบบนี้แบบทำนองไม่ค่อยมีเงินนะถ้าก็ทำงานธรรมดาฉันมาหาเธอเพื่อความเรียนรู้กันอะไรกันแต่เราสาวไทยเราคนไทยแต่ลูกสาวนางก็ฝันนะคะบางคนอ่ะฝันมันฝันได้ค่ะแล้วรู้อยู่ว่าเราอยากได้แฟนฝรั่งเร็วไวแต่ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตทุกสิ่งทุกอย่างโลกมันก็ไปไกลมากฝรั่งเขาก็เรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องดีเรื่องเรื่องเสียเรื่องอะไรต่างๆของคนทงคนไทยเขารู้หมดนะคะทีนี้เขาก็ระวังตัว โตโต้ก็เลยบอกว่าถ้าเขาไม่ไว้ใจจริงๆเงินทองอยู่ในกระเป๋าเขาเราอย่าไปกระเตกกระตากมากถ้าเขาไว้ใจเราวันไหนวันหนึ่งขึ้นมาอย่างแฟนโตโต้เองกว่าจะรู้ว่าทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่กว่าเขาจะเปิดเผยกับเราจนเขาไว้เนื้อเชื่อใจนะคะอยากคบกับคนไทยเหมือนกันภาษาเดียวกันลองเขาไม่ไว้เนื้อเชื่อใจมันก็ไม่รู้หรอกค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ ไม่รู้ใครจะหลอกใครเขาก็กลัวทีนี้ไปอยู่เกาะช้างเขาก็นับวันเออฉันให้เธอวันเท่านี้นะเท่านี้นะ อย่างน้อยก็พากินพาเที่ยวพาอะไร โตโต้ก็แบบว่าก็ถือว่าไปเปิดหูเปิดตาเปิดโลกใหม่เปิดประสบการณ์แล้วกันเขาให้เท่าไหร่ก็เอาเถอะลูกไอ้ดีกว่าเขาไม่ให้ หลังจากนั้นก็เลยให้นางไป นิดนึงนางบอกว่าให้ไม่เยอะหรอกคุณแม่โชคดีว่า ดีนะที่หนูไม่ได้ไปจ่ายค่าโรงแรมช่วยมันนางว่านะคะก็คงไปเจอแบบว่า ฝรั่งบางคนเขาก็ทำงานทั่วไปนะคะบางคนก็สร้างภาพให้สวยหรูดูดีให้คนไทยให้สาวไทยอะไร หลงเสน่ห์ไปก่อนก็มีนะคะทีนี้เขามากินมาใช้อันนั้นก็ว่าแพงไปหยิบอันนั้นก็แพงหยิบอันนี้ก็แพงนางก็เลยว่าเออแล้วแต่มันจะซื้ออะไรก็ซื้อแต่ละวันหนูไม่ สองสามวันแรก เธอกินนี่ไม่ยันเราก็นำเสนอไปใช่ไหมคะอาหารการกินอยากให้ชิมอยากให้นุ่มนาง ก็ว่าฝรั่งบอกว่าแพง เฉพาะค่าเครื่องบินเข้ามาเฉพาะเขาเตรียมมาเที่ยวบางคนมาเตรียมมาจำกัดจำเขตแล้วนะคะฝรั่งบางคนเขาก็กู้หนี้ยืมสินไปเที่ยวก็มีบัตรเครดิตหรือว่าเบิกล่วงหน้าจากบริษัทบริษัทไอ อะไรนะคะบริษัทเขามีสวัสดิการให้ล่วงหน้าก็มีเบิกก่อนสามเดือนสองเดือนมันก็มีทุกอย่างนะคะสมัยนี้นะคะ ทีนี้พาไปอยู่ที่เกาะช้างอาทิตย์หนึ่งพอดีกลับมาไม่รู้เรื่องจริงเรื่องปลอมนางบอกว่าวันที่ไปส่ง วันที่จะกลับไปสนามบงสนามบินเธอก็ไม่ต้องไปส่งฉันหรอกเธอไปทำงานทำการเถอะ นะคะผู้ชายก็อาจจะตัดเยื่อใยหรือว่าอาจจะไม่ตรงสเปคก็ได้สเปคเขาสเปคเราตอนคุยกันผ่านกล้องผ่านอะไรไม่ได้มาสัมผัสบางวันก็คุยกันแค่ชั่วโมงหนึ่งบางวันก็ครึ่งชั่วโมงก็ฮัลโหล how are you คุณสบายดีไหมถามสารทุกข์สุขดิบแค่นั้นพอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันไปไปมาไลฟ์สไตล์มันอาจจะไม่ เหมือนกันอย่างตัวตัวเองตอนหาแฟนฝรั่งนะครับพูดหยาบๆก็ว่าได้นะคะ ฝรั่งออสเตรเลียบ้างฝรั่งประเทศนู้นประเทศนี้บ้างบางคนได้อยู่อาทิตย์หนึ่งบางคนก็สามวันบางคนก็สี่วันก็มีอยู่นะคะเราก็ต้องกล้าตรงนั้น ช่างมันเถอะค่ะชีวิตมันเป็นของเราเราจะไปนอนกับผู้ชายหรือไปเที่ยวกับผู้ชายกี่คนมันก็คือชีวิตเราถ้าเราไม่คิดมากนี่แหละค่ะการหาแฟนฝรั่งก็ต้องมีความกล้ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงไม่ใช่ว่าเจอปุ๊บคนที่โชคดีก็เป็นส่วนของเขาไป เจอวันสองวันรับเลี้ยงเลยได้คนรวยมันก็โชคดีของเขาแต่มันก็น้อยแต่ทุกวันนี้มันก็รู้มากแล้วโตโต้ก็เลยบอกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเถอะหนูไม่ต้องไปเสียใจนางก็เฟลไปอยู่นะคะวันที่ ผู้ชายจากนะคะ ได้เงินกับเขามาส่วนหนึ่งอยู่ค่ะพอได้ค่าห้องค่ากินต่อชีวิตไปไหนๆก็ไปอยู่กับเขาแล้วเป็นยังไงค่ะไม่ใช่ว่ามันจะง่ายอย่างเดียวจะได้ทันทีจะโชคดีทันทีเราอย่าไปฝันล่วงหน้าเกินไป เราวาดฝันไปแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราก็จะเสียใจโตโต้ก็บอกเปิดใจไว้เถอะอย่างน้อยหนูก็อายุเพิ่งสามสิบกว่า ถึงผู้ชายทิ้งเราตอนนี้เราก็ยังสาวอยู่เราก็ยังหาใหม่ได้ ไม่ว่าแต่ไทยหรือเทศก็เหมือนกันโตโต้สอนหลานเหมือนกันนะคะนางก็มีลูกหนึ่งแล้วทิ้งกับแฟนไปตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าอะไรกว่า อายุยังน้อยอยู่ไม่ต้องคิดว่าผู้ชายมีคนเดียวในโลกถ้าเราคิดว่าผู้ชายมีคนเดียวในโลกเราจะเสียใจถ้าเราคิดว่าผู้ชายรอเราอยู่เป็นล้านล้านคนนะคะข้างนอกเราก็จะไม่ได้เสียใจมาก นางก็บอกว่ากว่าจะทำใจได้คุณแม่หนูก็ว่าหนูดีทุกอย่างหนูต้อนรับขับสู้มันอะไรสารพัดอย่างก็คงไม่ถูกสเปคมันหรอกมั้ง พอไปใช้ชีวิตด้วยกันแล้วผู้ชายก็คงจะมีสเปคไปอีกแบบหนึ่งแต่เขาก็เพื่อความที่ไม่อยากให้เราเสียใจทันทีแล้วอีกอย่างเขาก็อยากจะเรียนรู้กับเรา นางก็เลยว่าเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันถึงวันข้างหน้าฉันอาจจะไม่มาหาเธออะไรก็ผู้ชายพูดประมาณนี้คุณแม่หนูก็เสียศูนย์เสียเฟลเลย เอาเสียใจก็อดเอาหนูมุ่งหน้าต่อไปวันหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเราละตุตู้ก็บอกลองผิดลองถูกไปเปิดใจให้ตัวเองมันทิ้งเราในวันนี้เรายังสวยยังสาวยังอายุยังน้อยอยู่ ถ้ามันทิ้งเราตอนแก่มาอยู่ด้วยกันสี่ห้าปีสิบปีขึ้นมาเราก็แก่มันก็เริ่มนี้ถ้ามันเหวี่ยงเราตอนนั้นเราก็จะยากอีกอย่างโตโต้เองนะคะใกล้ใกล้จะไปถึงหลักห้าแล้วถ้าเจอโดนทิ้งตอนนี้จะขายออกหรือเปล่าคะจะไม่ได้ได้ไปแจกเขาเหรอ จะได้ไม่ซื้อเขาเหรอ นะคะ เอาว่ากันไปค่ะการหาแฟนฝรั่งก็ไม่ใช่ว่าจะโชคดีทุกคนแต่ยังไงก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะลองผิดลองถูก ดวงที่จะเป็นคู่กันจะเป็นแฟนเราจริงๆมันก็จะมีมาเองนะคะเราอย่าใจร้อนพออย่าฝันเกินไปเราก็ฝันได้แต่ต้องตื่นเป็นเท่านั้นเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจกันทุกคนนะคะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ